สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Channel ติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube by ตะวัน แชร์ทุกเทคนิคในการทำช่อง YouTube สำหรับมือใหม่ หรือคนที่ไม่มีแนวทางในการทำช่อง YouTube รู้เทคนิคและวิธีการที่จะทำให้ช่อง YouTube ของเราประสบความสำเร็จ ทุกเทคนิคจะถูกถ่ายทอดที่นี่นะคะ ติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube ค่ะ ส่วนวันนี้ขอทำคลิปตอบคำถามหรือบอกแนวทาง มีคนถามหลายคนมากๆเลยนะคะว่าทำยังไงให้คลิปปัง ทำยังไงให้เรากลายเป็นช่องดัง มียอดคนกดติดตามเยอะขึ้น เราจะทำอย่างไร วันนี้จะบอกและแนะแนววิธีการนะคะ ที่เราจะรู้ว่าช่องของเราจะดังและจะปังเราทำได้อย่างไร ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเองทั้งสิ้นค่ะ เริ่มจากการตอบคำถามให้ตัวเองก่อนนะคะ เริ่มจากการวิเคราะห์ช่องของตัวเองให้เป็นก่อนค่ะ ตอบคำถามเพียง2คำถามเริ่มต้น เคยไลฟ์สดหรือไม่ หรือว่าไม่เคยไลฟ์สด ไลฟ์สดกับไม่ไลฟ์สดแตกต่างกันอย่างไร ตอบคำถามตัวเองเพื่อที่จะไปรอฟังคำตอบตอนต่อไปของคลิปนี้นะคะ เพื่อให้เราวิเคราะห์ช่องของตัวเองได้ เป็นแนวทางในการส่งออกคลิปในอนาคต และประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ เมื่อเราวิเคราะห์ช่องของตัวเองเริ่มต้นได้ ตอบคำถามดังต่อไปนี้นะคะ เคยทำผิดกฎชุมชนหรือไม่ เคยตั้งค่าช่องไหม มีกลุ่มเฝ้าไลฟ์สดไหม เคยละเมิดลิขสิทธิ์หรือไม่ เคยตั้งค่าคลิป ชื่อคลิป คำอธิบายใต้คลิปไหม และที่สำคัญ กราฟสูงแค่ไหน ทุกคำถามที่ถามเริ่มต้นตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะบอกในเงื่อนไขและแนวทางต่อๆไปค่ะ อันดับแรกเราต้องรู้สถานะช่องของตัวเราเองก่อน ตอบคำถามที่มีที่ถามไปแล้วตอนนี้ ได้คำตอบว่าอะไร บันทึกไว้ในใจค่ะ ตอบคำถามตัวเองให้ได้ เคยเรียนรู้ระบบการทำงานของ YouTube ไหม เข้าใจระบบมากน้อยแค่ไหน ก่อนที่เราจะส่งออกคลิปหรือเปิดช่อง YouTube ทำ YouTube เพื่ออะไร ลองตอบคำตอบ หาคำตอบให้ตัวเองนะคะ ทำเพื่อเงินอย่างเดียว ทำเพื่อเปิดสร้างรายได้อย่างเดียว ทำเพื่อสร้างเป็นผลงานของตัวเอง หรือเพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำในอนาคต แต่ละเป้าหมายก็มีความต้องการที่ต่างกันนะคะ ตอบคำถามตัวเองให้ได้ คำตอบข้อนี้สามารถเลือกได้มากกว่า 1 คำตอบนะคะ ส่วนตัววันเองเปิดช่องมาดามบ้านนาสวีเดนขึ้นมานะคะ เพื่อสร้างเป็นผลงานของตัวเองค่ะ และต้องได้รายได้ด้วยค่ะ และนี่จะเป็นความทรงจำในอนาคตให้กับวันค่ะ เพราะฉะนั้นจะตั้งใจทำช่องนั้นออกมาให้ดี เพราะมันเป็นผลงานของเรา ให้สวยงาม เพราะเราจะเก็บมันไว้เป็นความทรงจำ และให้ได้รายได้ด้วยค่ะ ส่วนบางท่านที่ทำช่อง YouTube ขึ้นมาเพื่อหวังเพียงผลประโยชน์และรายได้อย่างเดียว แนวทางในการทำช่องก็ไม่จำเป็นต้องเก็บไว้เป็นผลงาน ก็ไม่จำเป็นต้องสร้างสรรค์ผลงานให้สวยงาม ทำคลิปโดยยึดหลักทำอย่างไรให้ได้เงินอย่างเดียว เพียงพอแล้วนะคะ ส่วนท่านอื่นๆเมื่อได้คำตอบแล้ว เราไปดูแนวทางต่อไปค่ะ ส่วนใครที่อยากได้คลิปปัง แนวทางทำให้คลิปปัง อยู่ที่นี่ค่ะ และทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเองนะคะ เมื่อรู้ข้อมูลวันนี้ศึกษาและวางแผนค่ะ ทุกอย่างอยู่ที่กราฟและสถิติ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ วิธีหาคลิปปังตัวเองให้เจอนะคะ ก็คือเราจะต้องมีคลิปที่ดีที่สุดทำลายสถิติเก่า ติดต่อกันอย่างน้อย 4 คลิป ถ้าเอาตามที่ไอ้ไหมเคยทำนะคะ แต่ตามความคิดของวัน วันคิดว่าติดต่อกันอย่างน้อย 10 คลิป เราถึงจะมีคลิปปัง คลิปปังคือคลิปที่ระบบเขาส่งออกคลิปของเราออกไปให้คนเห็นมากขึ้น เวลาระบบเขาจะส่งออกคลิปนะคะ มันเหมือนกับว่าเขามีกำแพง คือใครเคยทำผิดกฎอะไรมา เขาจะกั้นเราไว้ค่ะ คือเขาจะไม่ส่งออกคลิปเราออกไป ยกตัวอย่างเช่น คลิปแหย่ไข่มดแดง มีคนกดค้นหาวันละ 1 ล้านคน แต่คนอาจจะเห็นคลิปเราแค่วันละ 100,000 เห็น 100,000 เขาจะดูคลิปเราทั้ง 100,000 ไหม มันก็อยู่ที่ปกคลิปสวยไหม เราเป็นคลิปช่องดังหรือเปล่า คนรู้จักไหม ชื่อคลิปเราดีหรือเปล่านะคะ ส่วนใครที่ไม่เคยโดนการปิดกั้นอะไรเลย นั่นหมายความว่าพอเราอัปโหลดปั๊บ YouTube เปิดประตูให้เรา 100% เลยค่ะ ทีนี้วันจะพามาดูว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่ากำแพงช่องเราสูงแค่ไหน ให้เรามาที่ studio.youtube.com นะคะ แล้วให้เราเลือกไปที่ Analytics ค่ะ อันนี้คือข้อมูลวิเคราะห์ช่องนะคะ แล้วให้เราเลือกตรงระยะเวลาตรงนี้นะคะ เป็นตลอดอายุค่ะ เพื่อที่เราจะดูกราฟของเรานะคะ ที่ผ่านมาตั้งแต่เราเปิดช่อง เพดานคลิปของเรา คือเพดานที่เราทำเอาไว้ยอดช่องของเราสูงแค่ไหน ให้เราดูตรงนั้นค่ะ ให้เรากดมาที่ด้านล่างนะคะ วิดีโอยอดนิยมของคุณในช่วงเวลานี้นะคะ นี่คือคลิปของเรานะคะ แล้วให้เราดูค่ะว่าเพดานของเราคลิปที่เป็นเพดาน คือคลิปที่มีผู้ชมสูงสุด แล้วมันเป็นคลิปไลฟ์สด หรือว่ามันเป็นคลิปปกติ ถ้าเราอยากให้ YouTube ดันเราออกไปนะคะ เรียกว่าดันให้ทะลุทะลวง เราต้องทำคลิปนั้นนะคะ ให้มียอดคนดูให้ได้มากกว่านั้น ติดต่อกันอย่างน้อย 3-4 คลิปนะคะ นั่นคือคลิปของเราเป็นเกณฑ์มาตรฐาน เกินกว่าเกณฑ์มาตรฐานไป 3-4 คลิป อันนี้คือสถิติทั้งตลอดเวลาของช่องเรา เราจะเห็นว่ายอดคนดูสูงสุดของคลิปเราอยู่ที่เท่าไหร่ ช่องมาดามบ้านนาก็ไม่ได้ง่ายค่ะ ดูนะคะ ให้ดูแค่จากกราฟ นี่คือวงจรชีวิตของช่องของเราค่ะ เพดานของวันอยู่ตรงนี้ค่ะ 15K ประมาณ 15,000 วิวนะคะ ต่อ 1 คลิปนะคะ 15,000 วิวต่อ 1 คลิป นี่คือเพดานของช่องมาดามบ้านนาค่ะ ทำยังไงช่องมาดามบ้านนาถึงจะมีคนดูแบบทะลุทะลวง นั่นหมายความว่าวันหนึ่งวันจะต้องมีคลิปที่มีคนดู 15,000 วิว บวก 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 บวกไปสัก 4 คลิป อันนี้คือเอาอ้างมาจากสถิติของอ้ายใหม่ที่บอกว่า 4 คลิปปั๊บหลุดจากแดงเป็นเขียว แต่ของวันน่ะคิดว่ามันน่าจะติดกันสัก 10 คลิปนะคะ คือมีการติดกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งวันบอกทุกคนแล้วว่าช่องมาดามบ้านนาพอถึงฤดูการเก็บเห็ดอีกวันคิดว่าวันจะทะลุเพดานตัวเองได้ เมื่อทะลุเพดานตัวเองได้ตอนนั้นคนจะเห็นคลิปเรามากขึ้น เพราะฉะนั้นให้เรากลับไปดูค่ะ แล้วเวลาเราลงคลิปนะคะ สีของกราฟมันจะต่างกันระหว่างคลิปกับไลฟ์สด คนที่ทำไลฟ์สดจะเห็นว่าสีของกราฟตัวเองจะกราฟไลฟ์สดกับกราฟคลิปปกติมันจะคนละสี แล้วเราจะเห็นเพดานตัวเองอย่างชัดเจน ใครอยากให้ครูช่วยดูตรงนี้ให้นะคะ ลองแคปหน้าจอมาแล้วเอามาดูกันค่ะ ส่วนตรงนี้วันได้เห็นในห้องในกลุ่มรอปลดล็อกตัวเองแล้วที่วันเอาคนไลฟ์สดไปอยู่ด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะให้เราดูเพื่อที่วันจะได้หาวิธีการช่วยเราออกไปจากเพดานตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ วิธีจะหาคลิปปังตัวเองมันเลยไม่ยากเลยค่ะ ถ้าเราเข้าใจวิเคราะห์ช่องของตัวเองเป็น แล้วก็เข้าใจระบบการทำงานของ YouTube ค่ะ เดี๋ยววันจะพูดให้ฟังให้ซ้ำย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ คลิปเราจะปังได้ นั่นหมายความว่าคลิปใหม่ที่เราออกอากาศล่าสุด มีสถิติคนดูที่สูงขึ้นนะคะ นั่นก็คือกราฟของคลิปเป็นสีเขียวนั่นเองค่ะ ให้เราวิเคราะห์คลิปของตัวเองวันต่อวัน ให้กราฟลูกศรเป็นสีเขียว นั่นแสดงว่าเราสูงกว่าเกณฑ์ปกตินะคะ ทำให้ติดติดกันค่ะ เมื่อเราดูเพดานคลิปไลฟ์สดของตัวเอง หรือว่าเพดานคลิปปังของเรานะคะ ว่าสูงแค่ไหน นั่นหมายความว่ากราฟของคลิปใหม่ของเราต้องสูงกว่าเดิมเท่านั้นเองค่ะ คลิปปังของเราคือคลิปอะไร ให้ยึดหลักแนวคลิปนั้นเป็นคอนเทนต์ของช่อง แล้วทำคลิปนั้นดันทีละคอนเทนต์ค่ะ วิธีดูเพดานกราฟ หรือว่าคลิปปังของเรานะคะ ให้ทำตามขั้นตอนค่ะ คือ 1 เข้าไปที่ studio.youtube.com นะคะ แล้วเลือก Analytics ค่ะ ซึ่งจะอยู่ทางด้านซ้ายมือใต้โปรไฟล์รูปของเรานะคะ กดเข้าไปที่ Analytics ค่ะ และดูตรงคำว่าภาพรวมนะคะ เลือกเวลาเป็นตลอดชีพค่ะ แล้วให้เรากดไปตรงคำว่าดูเพิ่มเติมใต้กราฟสีฟ้านะคะ และให้เราดูด้านล่างค่ะ ว่าคลิปยอดนิยมเป็นคลิปหรือไลฟ์สดนะคะ เขาจะบอกสีของกราฟมาอยู่แล้วค่ะ แล้วให้ดูที่กราฟเปรียบเทียบนะคะว่าเพดานที่สูงที่สุดของเรามันเป็นคลิปหรือเป็นไลฟ์สด ถ้าเป็นไลฟ์สดนั่นแสดงว่ามันจะแก้ยากมาก เพราะคลิปของเราจะต้องมียอดชมและสถิติสูงกว่าคลิปที่อยู่บนยอดสูงสุดนะคะ แต่ถ้าเป็นคลิปให้เราดูว่านี่คือคอนเทนต์ของช่องค่ะ และเลือกทำคลิปประเภทเดียวกันลงเป็นคอนเทนต์เพื่อที่จะแก้กราฟให้เป็นสีเขียวทั้งหมดก่อนนะคะ เลือกดันทีละคอนเทนต์เราจะเจอคลิปปังได้ง่ายที่สุดค่ะ เมื่อเรารู้วิธีการวางแผนออกคลิปนะคะ เราก็จะได้รับการแสดงความยินดีแบบนี้พลุมารัวๆเลยค่ะ กับคลิปที่เราสามารถปีนกำแพงของตัวเองขึ้นมาได้ เรียกว่าเป็นคลิปที่มีคุณภาพสูงกว่าปกติแบบนี้ค่ะ นี่คือแนวทางการทำให้คลิปปังนะคะ นั่นคือทำคอนเทนต์ของคลิปยอดนิยมของเราให้มีสถิติเป็นกราฟสีเขียวหรือลูกศรสีเขียวติดต่อกัน 4 คลิปถึง 10 คลิปขึ้นไปค่ะ และคุณทำตามได้อย่างนี้ไหม นี่คือกฎแห่งความสำเร็จในการสร้างคลิปปังนะคะ ตอบคำถามตัวเองทีละข้อค่ะ แนวทางการทำให้คลิปปังนะคะ 1. หากำแพงตัวเองให้เจอค่ะ ยอดคนดูคลิปเราสูงเท่าไหร่ ต้องทำคลิปใหม่ให้ได้สูงกว่านั้น ติดต่อกัน 10 คลิป ถึงจะปลดล็อกตัวเองได้ค่ะ 2. ต้องลงคลิปสม่ำเสมอตามตารางการออกอากาศ ลงทุกวันได้จะดีมาก ดังเมื่อไหร่ค่อยถอย เป็นวันเว้นวัน อาทิตย์ละ 2 คลิป หรืออาทิตย์ละคลิปก็ได้ค่ะ 3. ต้องดันคอนเทนต์เดียวทีละคอนเทนต์และต้องเป็นคอนเทนต์ปัง โดนใจผู้ชม 4. พัฒนาคลิป พัฒนาสตอรี่ ทำคลิปให้เป็นคล้ายละครเรื่องสั้น จบในตอนใครเป็นตัวเอกของคลิป กำหนดพระเอกของคลิปให้ได้ 5. หาความรู้ด้วยตัวเอง ทำเอง จัดการเองได้ ควบคุมการทำคลิปให้ได้ด้วยตัวเอง และข้อ 6 ศึกษากราฟและสถิติของช่องให้เป็น วางแผนและส่งออกคลิปให้เป็นระบบ นี่คือเทคนิคแนวทางที่จะทำให้คลิปปังถามใจตัวเองทำได้ไหม สามารถศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้ด้วยตัวเองนะคะ ที่ห้องเรียนของ YouTube creatoracademy.youtube.com สอนทุกเรื่องราวในการทำ YouTube ตามกฎสายขาวจากบ้านของ YouTube โดยตรงค่ะ เข้าไปเรียนด้วยตัวเองเรียนฟรีทุกหัวข้อนะคะ คลิปของคนที่ไม่เคยไลฟ์สด แต่ใช้การตั้งค่าและส่งคลิปออกสู่ระบบ จะดันและหาคลิปปังได้ง่ายที่สุดค่ะ เพราะเรายังไม่มีเพดานของคลิปที่สูงเหมือนคลิปไลฟ์สดนะคะ ส่วนคนที่ทำการไลฟ์สดมาก่อน เพียงตอบคำถามตรงนี้ของเรา ถ้าหากว่าคุณยังไม่เคยมีการตั้งค่าช่องหรือการตั้งค่าคลิปเลย เมื่อผ่าน 1,000 Subscribe และ 4,000 ชั่วโมงไปแล้ว มันเหมือนกับเราเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเองค่ะ เริ่มต้นได้เมื่อไหร่ไม่สาย เริ่มนับหนึ่งใหม่ได้ทุกครั้งที่เราลงมือทำนะคะ ความสำเร็จทุกอย่างจะอยู่ที่ตัวเราเองนะคะ เมื่อรู้ข้อมูลทุกอย่างศึกษาและวางแผนได้ด้วยตัวเองค่ะ นี่คือแนวทางการทำให้คลิปปัง บอกทุกอย่างไว้ตรงนี้แล้วนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆที่ทำช่อง YouTube ด้วยกัน ได้รู้และมีแนวทางปฏิบัติไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ